สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องหมอฟ้ากันอีกแล้ว วันนี้มาทำคลิป random นะคะ ในหัวข้อ เขาเป็นยังไงนะคะ เขาเป็นยังไงในวันที่ไม่มีคุณนะคะ ตัวเขาเป็นยังไงในวันที่ไม่มีคุณ มาดูกันเนาะนะคะ คลิปนี้เป็นของวันที่ 10 มีนา 2568 นะคะ เขาเป็นยังไงในวันที่ไม่มีคุณนะคะ มีความสุขดีไหม Hermit เนี่ย เขาเหมือนอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่ทบทวน ทบทวนทุกอย่าง หาคำตอบ หาวิธีหาทางออก อยู่กับตัวเขาเองนะคะ อ่ะ ประมาณนั้น อยู่ในโลกของฉัน หมอฟ้ามองว่าเขาพยายามหาธรรมะนะคะที่พึ่งทางใจนะคะ ที่จะทำให้เขารู้สึกว่า นี่มันเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะที่พึ่งทางใจ หาทางออกที่ดีนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ปลดปล่อยเพื่อปลดปล่อย การได้รับการปลดปล่อยเขาเหมือนต่อสู้กับอารมณ์อะไรหลายอย่างที่มันเข้ามาแบบถาโถมทุกทิศทุกทางเลยเนาะนะคะ เหมือนเขาพยายามสู้กับมันมาก พยายามสู้กับอะไรที่เข้ามาหาเขาในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรืออะไรก็ตามนะคะ เขาทำมันไม่ได้ สองดาบ ว้าว The Sun The Sun นะคะ โอเคแหละ หมอฟ้ามีความรู้สึกว่าเขาจะพยายามทิ้งอดีตนะ คือจะเอามันไว้ข้างหลังนะคะ คือถามว่ายังมองมันอยู่ไหม ยังเศร้าอยู่หรือเปล่า ยังมองมันอยู่นะคะ แต่หมอฟ้าเห็นความ เพราะมันขึ้น The Sun ขึ้นมาด้วยนะคะ เหมือนพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ เขาพยายามตัดใจ พยายามสู้ พยายามตัดใจ พยายามเริ่มต้นใหม่ พยายามที่จะมองทิ้งมันไว้ข้างหลัง แต่ก็ยังหันไปมองอยู่เนาะนะคะ ยังตัดไม่ขาดนะคะ นั่นเอง Seven of Pentacles เขามองว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะ เข้าใจนะคะ แต่เขาจะให้มันอยู่ข้างหลัง เขาจะก้าวไปข้างหน้า เขาจะวิ่งไปข้างหน้า เขาจะสู้ ว้าว นี่เขากำลังพลังงานเหมือนกำลัง move on เนาะนะคะ พลังงานของคนที่กำลังจะสู้นะคะ ห้าดาบ อาจจะเป็นด้วยอีโก้ของเขาด้วยเนาะที่ช่วยเขานะคะ เขามองว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย ทุกอย่างเหมือนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอารมณ์ประมาณนั้นแหละนะคะ ใครจะไปก็ไป ใครจะอยู่ก็อยู่ แต่ฉันจะต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองประมาณนั้นนะอารมณ์แบบนั้นเลยนะคะ นั่นเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตคือการก้าวไปข้างหน้า ชีวิตคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ เขารู้แหละว่าเขาจะต้องอดทนให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะ แม้ว่าเฮ้ยมันเป็นความเสียดายนะหมอฟ้ามองเห็นเขารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันอาจจะยังเคยเป็นความสุขของเขานะคะ หันไปทีไรเขาก็มองว่าตรงเนี้ยมันก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละ คุณก็ยังวางอยู่ตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้แหละนะคะ แต่ตัวเขาอะกำลังจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อไขว่คว้าบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ นั่นเองเนาะเขาถึงพยายามอยู่กับตัวเองให้มากๆ ใช้ธรรมะ ใช้อะไรก็ได้ที่เป็นที่พึ่งทางใจให้กับเขาที่ทำให้เขาที่จะปลดปล่อยความทุกข์นี้นะสู้กับมันมาก เขาสู้มากนะคะแต่ทุกคืนเขาก็ฝันร้ายนะ ทุกค่ำคืนยังฝันร้ายนะคะ ยังไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลยเนาะนะคะมีความคิดที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ มีความคิดที่จะมุ่งพุ่งทะยานไปข้างหน้า แต่ก็มองว่าอดีตก็ให้มันอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะ อะไรคุณเขาก็จะมองเขาก็จะตั้งมันไว้ตรงนี้แหละ ประมาณนั้นนะคะ คุณก็ยังมีผลกับเขามากๆอยู่ มีผลกับเขามากๆอยู่นะคะ ในวันหนึ่งที่เขาทนไม่ไหว เขายังคิดที่จะมาหาคุณเลย จริงๆนะคะ ยังอยากที่จะให้ทุกอย่างมัน เอาจริงๆ คนเนี้ย move on จากคุณยากมาก จริงนะ แม้เขาจะพยายามวิ่ง แต่เหมือนวิ่ง ยิ่งถูกไล่ตามเนาะ นะคะ หมอฟ้ามองว่ามันน่าจะเป็น ความหึงหวง <laughs> จริง จริง ความหึงหวง กลัวว่าคนอื่นจะแย่งชิงไป นะ ถ้าเขามัวแต่มองในกรณีที่ คุณและเขาไม่ได้มีประเด็นนะ คือรักกันนั่นแหละ แต่วันที่ไม่มีคุณก็คือวันที่เขาโดดเดี่ยวมากๆ และเขาต้องใช้ธรรมะนำทางนะคะ ปลดปล่อยความทุกข์ทุกอย่าง ต้องสู้นะคะ เขาต้องเลือก นะคะ คืออาจจะเป็นเรื่องงาน นะ ในกรณีที่ไม่ได้มีประเด็นกันก็คือเรื่องงาน ต้องประสบความสำเร็จให้ได้ ต้องทำให้ได้ แต่สิ่งที่เขาทำเขาทำเพื่อคุณ แต่หึงหวงมากนะคะ นั่นเอง เพราะคนคนนี้อยากใช้ชีวิตอยากแต่งงานกับคุณนั่นเองเนาะ ในกรณีที่ไม่มีประเด็นนะคะ แต่ในกรณีที่มีประเด็นกันเนี่ย หมอฟ้ามีความรู้สึกว่าเขากำลังสู้เพื่อวิ่งไปข้างหน้า และการวิ่งของเขาเหมือนยิ่งวิ่งหนี ยิ่งถูกไล่ตาม นะคะ ยิ่งวิ่งหนีเหมือนเขาวิ่งหนีไม่เคยพ้นคุณเลยนะคะ เขาเหมือนถูกดึงกลับมาทุกครั้ง ประมาณนั้น เห็นนิ่งๆแบบนั้นคิดถึงคุณมากนะ นะคะ คุณยังเป็นคนที่สำคัญและยังคิดถึงคุณมากๆอยู่ เนาะนะคะ โอ้ คุณมีผลกับเขามากมาย มากเหลือเกิน นะคะ แบบ เพิ่งรู้ว่า รักแบบเทิดทูนบูชา มันเป็นความรักแบบศิโรราบแบบเทิดทูนบูชาเลย เข้าใจแหละ นะคะ ในวันที่ไม่มีคุณเขาต้องสู้กับความโดดเดี่ยวอ้างว้างความเหงา พยายามหาทางทำนู่นทำนี่ นะคะ แต่รู้ไหมว่าไม่มีอะไรที่เขาจะมีความสุขได้เท่ากับการอยู่กับคุณเลย สู้เต็มที่เลยนะ เฮ้ยเราแบบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องอยู่ให้ได้สิ เฮ้ยเราต้องอยู่ได้เราอยู่ได้ เราจะเริ่มต้นใหม่ เราจะไปข้างหน้า อันนี้ในกรณีที่มีประเด็นกัน แต่ในกรณีที่มีประเด็นกัน เฮ้ยเราต้องประสบความสำเร็จให้ได้ เราจะต้องทำเป้าหมายของตัวเองให้ได้ นะคะ คิดถึง ก็คิดถึงอะต้องอดทนอะไรแบบนี้ มาฟ้าเห็นความอดทนและความสู้ของเขามากๆนะคะ ในวันที่ไม่มีคุณ มาฟ้ามองว่าคุณน่าจะเป็นแฟนที่ดีมากๆ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า หาไม่ได้อีกแล้ว หาไม่ได้อีกแล้ว ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ต่อให้เขาพยายามวิ่งหนีแค่ไหน หมอฟ้ามองว่า เขา แค่อีโก้ต่างหากที่มันทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ย อย่ายอมสิ <laughs> ก็แค่คนคนหนึ่ง อะไรแบบเนี้ย หาใหม่ได้ แต่จริงๆรู้ไหมว่า มันทำให้เขารู้ว่า ยิ่งเขาวิ่งหนีเขายิ่งทุกข์ นะคะ นั่นเอง นะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ โดดเดี่ยวอ้างว้าง สู้กับตัวเอง แล้วไม่เคยชนะด้วย <laughs> นะคะ หมอฟ้าว่าเขา อยากเอาชนะ นะคะ อยากเป็นคนที่ได้รับการยอมรับ แต่สุดท้ายแล้ว หมอฟ้าเห็นความ พ่ายแพ้ นะคะ ให้กับความรักของคุณ คุณน่าจะเป็นคนที่ใส่ใจดูแลเขาดีที่ผ่านมานะคะ หมอฟ้าเห็นความพ่ายแพ้กับความรักของคุณ นะคะ นั่นเองเนาะ เขา แพ้ให้กับความรักของคุณแบบแพ้ทางแบบราบคาบ นะคะ แบบซีโรราบ แบบ ยอมรับอะยอมรับเลยว่ารักมาก ดูความรักที่เขามีกับคุณมันมากมายจนมันล้นออกมาทะลัก ทะลักทะล้นออกมาจนแบบ ขั้นสุดนะคะ เขาต้องยอมรับ แต่ หมอฟ้ามองว่าไม่ใช่การเคารพการตัดสินใจ แต่ เขา เคารพในตัวเองอะเคารพในตัวเองอะว่า เนี่ยคือสิ่งที่ เขาควรทำ นี่คือสิ่งที่เขาพิจารณาแล้ว อะไรแบบนั้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้าน ยิ่งต้าน ยิ่งทุกข์ ยิ่งต้าน ยิ่งเจ็บ ยิ่งต้าน เขายิ่งรู้สึกว่าเหมือนคนกำลังจะหลงทาง นะคะ เหมือนคนหลงทาง นะคะ รู้เลยว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันทำให้เขาเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้น นะคะ เห็นทุกอย่างชัดเจนมากขึ้น เนาะนะคะ นั่นเอง ในวันที่ไม่มีคุณ แต่เขาดู นิ่งเข้มแข็งแบบนั้นน่ะ คุณอย่าเพิ่งตัดสินเขานะคะ บอกได้เลยว่าเขาก็มีเลือดนักสู้นั่นแหละ แต่เขาสู้คุณไม่ได้เลยนะคะ สู้ความเป็นคุณไม่ได้ ความใจดีของคุณ ความเมตตาของคุณ ความมีเสน่ห์ในตัวคุณ โอ้ เสน่ห์ดึงดูดมากดู พลังงานของคุณดึงดูดแบบ ดูดแบบ ผมกระเจิง <laughs> คือพลังงานเกินต้าน เขาพยายามต่อต้านแต่มันเกินต้าน ยิ่งมาพร้อม Devil Lover นะคะ ยิ่งไปกันใหญ่ ต่อเนาะนะคะ มาดูดิ ว่าถ้าเขาพูดได้อะเขาอยากพูดอะไรกับคุณตอนนี้นะคะ ถ้าพูดได้ตอนนี้อยากพูดอะไรจ๊ะ มาดูคนเก่งของคุณ <laughs> คนเก่งของคุณนะคะ ถ้าพูดได้ตอนนี้เขาอยากคนเหนือฟ้ายังมีฟ้า นะ เขาต้านคุณเก่งกว่า ฉัน ได้รับความเจ็บปวด <laughs> ฉันได้รับความเจ็บปวดจากคุณนะคะ ฉันกลัวการถูกปฏิเสธ อีโก้เขาแหละนะ ถึงได้ต้านขนาดนั้น นะคะ ฉันคือผู้ชาย สมมติว่าคุณเป็นผู้ชายที่มาดู ก็เหมือนความรู้สึกของเขาเหมือนแบบ เข้มแข็งอะ อารมณ์พยายามเข้มแข็งนั่นแหละนะคะ ฉันไม่เข้าใจ โอ้ย คือความต้องการกับคุณอะมันมาก มัน พิศวาสอะไรแบบนั้น มากนะคะ พลังงานเกินต้าน จะแปลเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ แต่แบบ น่า พูดเองนะคะ คุณจะทิ้งฉันไหม จะทิ้งฉันเหมือนคนอื่นหรือเปล่า คุณทำให้ฉันโมโห วิธีที่ฉันปฏิบัติกับคุณมันผิด รู้เนาะ รู้นะว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดนะคะ ฉันกลัวที่จะสูญเสียคุณไป ดราม่า ตอนนี้ก็เนาะ คงหนักอะ ทั้งร้องไห้ฟูมฟายอะนะ โปรดทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับหัวใจของคุณ คิดถึงจูบของคุณ มันเจ็บมาก ประมาณนั้นแหละ <laughs> ประมาณนั้นแหละนะคะ นะ ถ้าบอกว่า ยังไม่เคยจูบหมอฟ้า <laughs> ก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่มันรู้สึกสัมผัสได้ถึงคุณอารมณ์แบบนั้นเนาะอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่เราสัมผัสกันได้เนี่ยนะคะมันเป็นความคิดถึงทั้งหมดนั่นแหละนะคะ โอเค จริงๆเขาบอกว่าให้พูดดีๆต่อกันเนาะนะคะ ความรักยังอยู่รอบๆตัวคุณต่อให้เขาไม่แสดงออก ไม่พูดแต่หมอฟ้ามองว่า คุณน่าจะรับรู้มันได้ นะคะคือใส่หน้ากากเลย จริงๆไม่พูดความรู้สึกที่แท้จริงหรอกกับคนคนนี้นะคะ อ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ต้องการความช่วยเหลืออะไร เขาพร้อม support คุณทุกเมื่อเลย นะคะนั่นเองเนาะ ถามว่าคนคนนี้ก็เป็นคนที่ใช่แล้วนะ แต่คุณมาเพื่อการยกระดับทางจิตวิญญาณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่มีอะไรบังเอิญ ไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรบังเอิญเขาคือคนที่ใช่แล้วแต่เรา มันเป็นคู่ที่ต้องสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อไปต่อกัน นะคะอย่าตัดสินจากสิ่งที่ตาเห็นเนาะนะคะฉันกำลังคิดถึงคุณอยู่ในขณะนี้ความรักของคุณเติมเต็มฉันด้วยแสง ฉันรักคุณ นะคะ ใครสักคนหนึ่งรู้สึกกับคุณมากกว่าที่เขาจะปล่อยไป ทุกอย่างมันมีเวลาของมันด้วยแหละนะคะ อารมณ์ทำให้การรับรู้ขุ่นมัวจะต้องละความขุ่นเคืองจะได้มองเห็นทุกอย่างชัดเจน นะคะ เมตตาต่อกัน <laughs> ให้เมตตาต่อกัน นะคะก่อนตัดสินอย่าเพิ่งตัดสินนะคะ คือเขาบอกว่า จะทำอะไรเนี่ย คือเหมือนตัวเราอ่ะจะต้อง ตัดสินใจให้มันแบบ คือความบริสุทธิ์เนี่ยก็คือจะต้อง ยุติธรรม หมอฟ้ามองนะคะหมอฟ้ามองว่า มันจะต้องยุติธรรมสำหรับทั้งสองฝ่ายความรักครั้งนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะต้องมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างของคุณและเขาแน่ๆนะคะ ที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ แต่หมอฟ้าว่าความรัก ชนะทุกอย่าง นะคะ ทีนี้ไปดูกันต่อ หยินและหยาง การให้อภัย การสร้างบารมีจริงๆนะ คู่นี้นะ นะคะ จะได้สมหวังกันแน่ๆเลย นะคะ ความศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณจะเป็นพลังงานดึงดูดทุกสรรพสิ่ง จริงๆ การสร้างถึงได้บอกว่ามาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีจริงๆนะคะ ทุกอย่างจะถูกปรับเปลี่ยน เมื่อคุณ ทำภารกิจของคุณสำเร็จนะคะ การสร้างบุญสร้างบารมีของคุณจะเป็นพลังงานที่ ดึงดูดทุกสรรพสิ่งที่คุณปรารถนา อะไรที่มันเป็นของของคุณ มันจะยังเป็นของของคุณอยู่ นะคะ จักรวาลจะคืนให้กับคุณ จักรวาลจะมอบให้กับคุณเมื่อถึงเวลา นะคะ แต่ภารกิจของคุณก็จะต้องสำเร็จด้วย ขึ้นมาผู้หญิงศักดิ์สิทธิ์การส่องสว่าง แบบนี้นะคะ เนาะ ถึงจะได้เป็นแบบนี้ นั่นแปลว่าคุณและเขามีวิบากกรรมที่ต้องให้อภัยกัน อาจจะเป็นเรื่องของอดีตกรรมนะคะ การสร้างบุญบารมีจะทำให้ทั้งคู่ลดความเกลียดชัง ลดความบาดหมาง ลดความอาฆาต ลดอะไรลงต่อกันมาก ลดลงเยอะมาก จนกลายเป็นว่า มันเหลือแต่พื้นที่ดีๆ เหลือแต่พื้นที่แห่ง ความรัก เพราะคุณและเขา เป็นคนที่ใช่ เป็นคู่กัน เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้ นะคะ ทำไม เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่จะได้ คู่ควร ต่อเมื่อ คุณสำเร็จเนาะ เพราะ The World เนี่ยก็คือคนที่สำเร็จทั้งทางธรรมและทางโลกนะคะ นั่นเองเนาะ นะคะ ฟ้าจะพูดยังไงดี <coughs> จะพูดยังไงดี <laughs> Go with the flow นะคะ ทุกอย่างจะบรรเทาลงนะคะ สัญชาตญาณเชิงปฏิบัติ มันจะรู้เองแหละว่าต้องทำอะไร เนาะ นะคะ ฟ้าอยากให้คุณอธิษฐานจิตเนี่ย อะไรที่เป็นของของคุณ มันก็จะเป็นของของคุณ อยากให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คุณเอาเวลาไปพยายาม ในส่วนของคุณ นะคะ ไม่รู้ คุณจะรู้สึกได้ Divine Love โอ้ จักรวาลรักคุณมาก <coughs> เขาไม่โกงคุณแน่ อะไรที่ไปขอของคุณมันก็จะไปขอของคุณ นะคะ แต่ตัวคุณนั้นน่ะ สัญชาตญาณเชิงปฏิบัติ นะคะ อย่าต่อต้านพลังงาน หมอฟ้ามองว่าอย่าต่อต้านพลังงานนะคะ เชื่อเถอะคุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะปล่อยทุกอย่างให้มันจอยไป นะคะ นะ แล้วคุณจะทำสำเร็จด้วย ความสำเร็จของคุณน่ะ จากคุณที่คุณปีนๆแล้วคุณไปอยู่ตรงจุดนี้ได้เนี่ย นะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณจะช่วยคนอื่นได้เยอะด้วย นะคะ คุณจะสามารถช่วยเหลือคนอื่น ได้เยอะด้วย เมื่อคุณทำภารกิจของคุณสำเร็จนะ คุณจะรู้สึกว่าตรงที่คุณอยู่เนี่ย มันเป็นความสุขมาก ตรงที่ที่ปลอดภัยจักรวาลเลิฟเนี่ยนะคะ เป็นที่ที่ ดีเลิศ เป็นที่ที่ปลอดภัย เป็นที่ที่ทุกคนควรมาอยู่ตรงนี้สิ นะคะ แล้วคุณอยากบอกต่อ อยากช่วยเหลือคนอื่นด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ย หมอฟ้ามองว่าภารกิจของคุณยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ คุณอาจจะดูเหมือนว่าพยายาม แต่วันที่คุณสำเร็จคุณจะมีความสุขที่สุด แล้วความสุขเนี่ย คุณอยากบอกต่อคนอื่น เชื่อเถอะนะคะ เชื่อเถอะ ภารกิจของคุณ การยกระดับ การเลื่อนระดับของคุณไม่ธรรมดา นะคะ โอเค ก็จะประมาณนั้นเนาะนะคะ จะประมาณนั้นเลยนะคะ ขอให้คุณทำภารกิจตัวเองให้สำเร็จ อะไรที่เป็นของของคุณ มันเป็นของคุณอยู่แล้วนะ เป็นสมบัติของคุณ ถูกจัดมาเพื่อคุณ และไม่ใช่แค่นั้น มันอาจจะเพิ่มพูน มันอาจจะมหาศาลนะคะ ออกดอกออกผลให้คุณจนแบบ คุณรู้สึกว่า มันอลังการงานสร้างเลยก็ได้นะคะ นะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ ศรัทธาบารมีของตัวเอง มีความสุขมากๆนะคะ <coughs> ขอบคุณค่ะ